การเดินจงกรม มีสติ อยู่ที่เท้ามีสติระลึกรู้ที่ฝ่าเท้าทั้งสอง ยกเท้าใดไปมีสติรู้ที่ใต้ฝ่าเท้านั้น ยกรู้ ก้าวไปก็รู้สัมผัสกับพื้นก็รู้ ยกรู้ ก้าวไปรู้สัมผัสกับพื้นก็รู้ หยุดรู้ หมุนตัวกลับรู้ ยกรู้ก้าวไปก็รู้สัมผัสกับพื้นก็รู้ หมุนตัวกลับรู้ ทีนี้สายตาเรา ตั้งคอตรงแล้วก็มองไปหนึ่งช่วงตัวเมื่อสมัยก่อน การเดินจงกรม พระพุทธเจ้าก็จะ เทียบกับการ ว่าเอกเขาไถนาในพระไตรปิฎกนะก็เขียนไว้ว่า ดูไปช่วงเอกหนึ่งแต่ว่าเด็กสมัยนี้ไม่เข้าใจว่าเอกคืออะไรก็เพราะว่า มันไม่ก็ไม่ได้ไถนากับวัวกับควาย ก็มองไปเราเข้าใจว่าคำว่ามองไปหนึ่งช่วงตัว มองไปหนึ่งช่วงตัวพอสายตาของเราถูกสำรวม อยู่ในทางจงกรม มาไม่เดี๋ยวซ้ายเลยขวาไม่หันเฮยหัวขึ้นแล้วจะว่า จิตมันจะกระโดดแต่เรา ส่งสายตาไปไกลไปนู่นไปนี่พอจิตมันเป็นตัวสั่งให้เราได้หันได้มองนู่นมองนี้แต่ว่าถ้าเรากลับมามองอยู่หนึ่งช่วงตัวเหมือนกับเรามองตนเองมองภายในเวลาจิตมันคิดนึกอะไรมันก็จะรู้ทันเพราะเราให้มีวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ก็เรามาอยู่ที่ฝ่าเท้าก็คือว่าจับความรู้สึกที่ฝ่าเท้าทั้งสอง สติแปลว่าความระลึกได้เรามาระลึกอยู่ที่ใต้ฝ่าเท้าทั้งสองพอเรายกเท้าใดไปมีสติรู้ที่ใต้ฝ่าเท้านั้นยกก็รู้ก้าวไปก็รู้สัมผัสกับพื้นก็รู้ มือเราจะไฟหน้าก็ได้ไฟหลังก็ได้พอแล้วเราเดินไปนานๆเราเหนื่อยเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นปล่อยวางเป็นหลังเป็นหน้าก็ได้หมดตามสบายแต่ว่าพอขั้นแรก ตามธรรมดาเราก็เดินเป็นยืนเป็นนั่งเป็นอยู่แล้ว แต่ที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านได้สอน การเดินจงกรม ใหม่ยืนใหม่เดินใหม่ก็คือว่า เดินให้มีสตินั่งให้มีสติ นอนให้มีสติ ก็เลยต้องมาเดินอย่างมีสติสติสัมปชัญญะเพราะว่า ทุกคนก็เดินเป็นแต่ว่าเดินไปตามสัญชาตญาณ แต่นี้ก็คือว่า เดินด้วยการมีสติเป็นการฝึกสติ มีวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ก็เราอยู่กับกายเท่ากับว่าเราอยู่กับกาย ตอนแรกก็รู้ที่ใต้ฝ่าเท้า พอจิตนะไปคิดนึก ส่งไปข้างนอกคือคิดนึก ออกไปจากฝ่าเท้าเราก็กลับมาอยู่กับฝ่าเท้ามารู้สึกตัวอยู่ จิตไปคิดนึกเราก็ปล่อยวางไปกลับมาอยู่ที่ฝ่าเท้า พอทีหลังมันก็จะพัฒนาขึ้นไปมามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมและเราก็จะเดินไปนานๆเราจะอาจจะเดินไปสักถ้าผู้ที่มีเวลาก็อาจจะเดินหนึ่งสักชั่วโมงผู้ปฏิบัติโดยตรงก็เดินติดต่อกัน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ได้แต่ว่าผู้ที่ยังไม่มีเวลาเราเดินสัก10 นาทีก่อน15 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแต่ว่า เวลาของเราจะสะดวกแต่ว่าขอให้เราได้ทำทุกวันเป็นการเจริญสติ สัมปชัญญะเพื่อความรู้สึกตัวขึ้นมาเวลา สัมปชัญญะแปลว่ามันเป็นปัญญาที่เวลาเราไปคิดนึกมันเป็นสัมปชัญญะที่มีความรู้สึกตัวอยู่ แต่เวลาเราคิดนึกเรา เผลอไปกับอารมณ์แล้วมันไม่รู้สึกตัวถ้าเรารู้สึกตัวอยู่มันก็จะ กลับมาที่กายกลับมาที่กายกลับมาที่กายแล้วการกลับมาที่กายก็คือจิตนั่นแหละจิตสติอะไรไปเบรกไประลึกรู้ได้ว่าจิตไปคิดแล้วก็กลับมาก็รู้ตัวรู้สึกตัวก็มันเป็นสัมปชัญญะ มันก็ ดูการเดินจงกรมนะ ยกรู้ก้าวไปก็รู้สัมผัสกับพื้นรู้ เรา เดิน ตัก เป็นแล้วแต่ว่าเวลาเราจะเดินเท่าไหร่ถ้าว่าช่วงได้จังหวะดีก็คือว่าสัก30 นาทีหรือ1 ชั่วโมงบอกว่าความต่อเนื่องของการเดินจงกรม เรา จะสังเกตว่าพอจิตมันไปคิดนึก บางวันเราก็ทำการงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยแต่ว่าพอเรา <coughs> เจ็บกิเลสก็มาพอเรามาเดินจงกรมมันจะย้อนหลังไปคิดนึกเรื่องของวันนี้เรื่องของที่ผ่านมาไป ในหนึ่งวัน เราก็จะ มันจะรู้แล้วกลับรู้แล้วกลับเท่ากับว่าเราได้ซักฟอกจิตของเรา ได้ล้างจิตของเราไปในขณะนั้นแล้วก็จิตก็จะมารวมอยู่กับกายก็เท่ากับว่าเรามีสมาธิ การเดินก็มีสมาธิการนั่งก็มีสมาธิ การยืนก็มีสมาธิ เหมือนกัน กับอิริยาบถ อื่นๆเหมือนกันกับอิริยาบถนั่ง จะซักฟอกจิตได้เร็วและก็ธรรมที่เกิดจากการเดินจงกรมนั้น จะตั้งอยู่ได้นาน และก็เป็นการอดทนต่อการเดินทางไกลร่างกายก็จะแข็งแรงอาหารที่กินเข้าไปแล้วก็จะ ย่อยได้สะดวก แล้วก็ เราฝืนต่อความง่วงเหงาหานอนได้ดีแต่เราเดินกำลังเดินอยู่แต่บอกว่ามันจะไปนู่นสักเดี๋ยวไปจะคุยกับเพื่อนสักเดี๋ยวก็ต้อง ระงับไปปล่อยวางปล่อยให้มาอยู่กับกายบอก แล้วมันจะไปนู่นสักเดี๋ยวไปนี่สักเดี๋ยวไปจมต้นไม้นั้นสักเดี๋ยวถ้ามันสั่งก็อย่าเพิ่งไปแต่เรายังไม่ถึงเวลาที่จะออกจากทางจงกรมอย่างว่าเราตั้งไว้แล้วว่าเราจะเดินครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงถ้ามันคิดนึกไป ไม่ว่าจะไปทำอะไรแบบไหนอย่างใดเราก็ปล่อยวางไปก่อนปล่อยวางไปปล่อยไปปล่อยไปจนจิตก็จะมารวมอยู่กับกายพอแต่ว่ามารวมอยู่กับกายก็จะมีความรู้สึกว่าความเย็นร้อนอ่อนแข็งก็จะเกิดขึ้น หรือว่า มีอาการเหมือนกับว่าเท้าหนักๆหรือว่าจิตมันหยุดความคิดนึกแล้วก็บางทีก็ค่อยอยากจะยืน นิ่งๆยืนนิ่งๆพอจิตเราสงบลงแล้ว จากภายนอกเราก็สามารถยืนสมาธิได้ ยืนสมาธิก็เรายืนนิ่งๆเราก็ไม่ต้อง หลับตา เราไม่ต้องไปบังคับถ้าว่าเรา หยุดความคิดนึกแล้วตาก็ค่อยๆหลับลงเองแต่เรายืนตามกำลังของเราว่าเราจะยืนได้สัก5 นาที10 นาทีหรือ15 นาทีก็ดี พอตอนที่ว่ากำลังยืนอยู่ เราก็มาดูตัวสารพางกายของเราด้วยกายคตาสติอาการ32 ว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เพื่อวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ อีกเรามาคิด นำร่อง ให้คิดได้เกี่ยวกับกายคิดเข้ามาวงแคบคิดเข้ามาในกรรมฐาน คิดเข้ามา ในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ส่วนอาการ32นั้นเรา ถ้าเราเห็นชัดในส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างเช่นว่าเราเห็นกระดูกชัดเห็นขนชัดเห็นปวดเห็นอะไรชัดก็ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าทำให้มากเจริญให้มาก กายคตาสติ เป็นการนำร่องของการฝึก ไม่ใช่เป็นตัวตนของเรามันเป็นแค่อาการ32พอฝึกมากเก้ามากเก้า ก็จะเห็นเป็นธาตุพอฝึกมากเก้ามากเก้าเราก็จะเห็นบุญเห็นบาปเห็นวิบากที่เราเคยทำกายกรรมมาต่างๆมันจะ เห็นขึ้นมาทำให้เราเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป เชื่อบุญเชื่อบาป พอเราเชื่อบุญเชื่อบาปทำให้เราเกิดการรักในการรักษาศีล นี่ก็คือว่ามันจะพัฒนาขึ้นไปอย่างนี้การปฏิบัติ ค่ะสำหรับการเดินจงกรมก็ถ้าผู้ที่ปฏิบัติ ใหม่หรือยังเดินจงกรมไม่เป็นก็นำแนวทางของอาจารย์แม่ไปปฏิบัติ ได้ที่ได้ กล่าวไว้สอนไว้ เราต้องอย่าเชื่อในทันทีเราต้องไปลองดูก่อนเราต้องไปลองทำดูซิว่าได้ผลแบบไหนออกมาอย่างไรก็ได้ผลอย่างไรแบบไหนก็สามารถ โทรมา คอมเมนต์มา บอกมา ใน บอกอารมณ์การปฏิบัติมาได้บอกภาวะการปฏิบัติมาได้ สำหรับการ สาธิตในการเดินจงกรมหรือยืน ก็ อดไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวต่อไปก็จะได้ คลิปต่อไปได้ พูดคุยธรรมะ ความต่อเนื่อง นิดหน่อย